สวัสดีครับพบกับผมมันพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ที่เห็นตรงนี้ไม่ใช่ต้นไม้นะครับ แต่นี่คือเถาวัลย์ยักษ์นะครับ เป็นต้นเถาวัลย์ยักษ์ที่ขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ นี่ครับทอดต้นลงมาแล้วก็เกาะพื้นอยู่ข้างด้านล่างนะครับ ก็ไม่ใช่ต้นไม้นะฮะแต่เป็นเถาวัลย์ยักษ์ นะฮะถ่ายจากที่ถ้ำ พระโพธิสัตว์นะครับ ก็จะอยู่ที่ตำบลปวนพุ อำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับ ตรงนี้นอกจากไปเที่ยวสวนหินผางาม แล้วก็ตรงจุดนี้ก็เรียกถ้ำพระโพธิสัตว์นะครับ ก็เป็นทางเดินวกวน อยู่ในซอกหินซอกหลืบนะครับ ไม่ได้เป็นถ้ำทั้งหมด แต่ว่าเป็นเหมือนกับ เขาวงกตนะครับนะฮะ ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่นำทางนะครับ นี่ครับ ต้นเถาวัลย์ยักษ์นะครับ จริงๆผมมีคลิปอีกยาวคลิปเต็มเลยนะครับที่ ให้ภาพรวมการเดินทางของที่มาเที่ยวที่นี่โดยตรงนะครับ แต่อันนี้ จับไฮไลท์ออกมาให้เห็น ตัวเถาวัลย์นะครับ ที่เห็นเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ตัวต้นมันก็ขึ้นไปด้านบน ลองนึกภาพว่า ไม้เลื้อยที่เราเห็นอยู่ธรรมดาธรรมดาทั่วไปเนี่ยครับ แล้วก็ให้เวลามันผ่านไป นะครับ อาจจะเป็นร้อยปีหรือหลายร้อยปี ผมก็ไม่ทราบได้นะครับ ลักษณะกลายเป็นเหมือนงูใหญ่ เป็นไม้เลื้อยนี่ครับก่อให้เห็นชัดเลยนะครับ นะฮะก็ถ้าคนไม่รู้ก็คงจะนึกว่าเป็นต้นไม้ แต่ว่านี่คือเถาวัลย์นะครับ นี่เทียบกับขนาดบุคคลนะครับ ว่าตัวคนเนี่ย สูงขนาดนี้แล้วต้นเถาวัลย์นี่ใหญ่ขนาดไหนครับผมนะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ